ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็อีกวาระหนึ่งนะคะ ในสถานที่ที่อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐาน แต่ก่อนจะมีพระเขี้ยวแก้วนั้น เราก็คงจะทราบว่าการมาสู่การปรินิพพานณสารวโนทยานนั้น สู่การถวายพระเพลิงที่มกุฏพันธนเจดีย์เหตุนั้นต้องมีใช่ไหมคะ พระบรมศาสดานั้นได้ตรัสบอกกับท่านพระอานนท์ถึงการที่ต้องมาสู่การปรินิพพานณถิ่นนี้ว่า ณ ถิ่นกุสินาราแห่งนี้เป็นสถานที่ที่พระองค์นั้นเข้าถึงการสวรรคตในฐานะของพระเจ้าจักรพรรดิแล้วถึงหกครั้ง และในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ไม่มีการไปสู่โลกไหนๆอีก ก็คือในฐานะของพระศาสดาผู้สูงสุดเข้าสู่การปรินิพพานค่ะ เราทั้งหลายนั้นก็คงทราบนะคะว่าเหตุมีที่ใดที่พระศาสดาผู้สูงสุดเสด็จไปณที่นั้นจะไม่มีเหตุไม่มีเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้การที่มาณกุสินาราแห่งนี้นั้นก็มาเพื่อถวาย โทษค่ะ ก็มาเพื่อแสดงมหาสุทัศนสูตร ในฐานะที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิและในขณะนั้นมีเมืองถึง แปดหมื่นสี่พัน เมือง มีการถวายทั้งอาหารผ้าไหมแพรพันวันละ แปดหมื่นสี่พัน ที่ พระองค์ตรัสว่าแม้อย่างนั้นพระองค์ก็ใช้สอยได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดสังเวคะแก่เหล่าสัตว์นะคะ อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการที่จะแทงตลอดในอริยสัจนั้นเองค่ะ ในกาละอีกกาละหนึ่งก็คือท่านมาเพื่อแสดงธรรมท่านสุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นพุทธบริษัทที่จะเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้าย ในขณะที่พระองค์นั้นยังมีพระชนชีพอยู่ค่ะ ซึ่งปริพาชกผู้นี้ก็ได้มาทูลถามว่าในศาสนาอื่นนั้นมีบุคคลที่จะเข้าถึงธรรมอันประเสริฐอยู่บ้างหรือไม่หนอ พระองค์ก็ตรัสว่าอย่าถามเลย สุภัททะที่ใดก็ตามที่มีอริยมรรคมีองค์แปดที่นั้นย่อมมีการแทงตลอดอริยสัจและเป็นที่ตั้งของการเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลที่หนึ่งคือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ได้ค่ะ นั้นคือ สิ่งที่เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าณถิ่นนี้ เพราะเหตุมีใช่ไหมคะกุสินาราแห่งนี้จึงเป็นถิ่นที่พระองค์เสด็จมาด้วยเหตุ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ค่ะ และในฐานะสุดท้ายก็คือ
ปีมะเสง ณสาลวโนทยาน
พระองค์นั้นมาณถิ่นนี้เพื่อ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน
เมื่อการถวาย พระสรีระคุณแล้วพระบรมสารีริกธาตุกระจายไป
เมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา
มีโทนพราหมณ์ที่จะเป็นผู้
ท่านผู้เจริญทั้งหลาย
ทำให้มีการแบ่ง
ขอพวกท่านจงฟังคำอันเอกของข้าพเจ้า
พระสารีริกธาตุอันประเสริฐนั้น
พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเป็นผู้กล่าวสรรเสริญขันติ
โดยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ นี้คือ
การแย่งยื้อหมายได้พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอุดมบุคคลเช่นนี้ ไม่เป็นการแสดงออกอันสันติ
ค่ะ
ขอเราทั้งหลายทั้งปวง จงยินยอมพร้อมใจกันแบ่งพระสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วนเถิด ขอพระสถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลาย ให้ชนได้เลื่อมใส
ค่ะ
ในพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ มีอยู่มาก
ค่ะ นี้คือที่สุดที่พระองค์เสด็จมานะคะ
นับตั้งแต่พระธรรมคำสอนสุดท้ายที่ฝากไว้บนแผ่นดิน
การ
เพื่อให้ธรรมนั้นได้แผ่ไปทั่วโลก
ที่พระบรมสารีริกธาตุกระจัดกระจายไปนั้น
ประกาศโลกามหาธรรม
ก็ด้วยเหตุแห่งอธิษฐานที่ตั้งเอาไว้
ในการถือเคารพ อันเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ระลึกถึงพึงบูชา
ก่อนการปรินิพพานเพื่อเกื้อกูลแก่ เหล่าสัตว์ผู้สั่งสมบุญค่ะ
นั่นคือ สัมมาสัมพุทธเจดีย์ทั้งสี่
เมื่อเป็นเช่นนั้น ขณะนี้ การเสด็จมาของพระเขี้ยวแก้วก็มีเหตุเช่นกันค่ะ เหตุคือเพื่อเกื้อกูลให้พุทธบริษัททั้งหลายผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้วนั้น ได้มีโอกาสเข้าถึงสรณคม เข้าถึงศีล เข้าถึงการภาวนาและที่สุดเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ไม่มีเหตุพระองค์จะไม่เสด็จไปค่ะ